เรื่องแรกที่เราจะเรียนบทแรก การ ประยุกต์ 1ซึ่งหัวข้อที่เราจะเรียน ก็จะมีหัวข้อแรกคือรูปเรขาคณิต นะ หัวข้อที่สองจะเป็นจำนวนนับ หัวข้อที่สามจะเป็นร้อยละร้อยละนี่คือร้อยละในชีวิตประจำวันนะคะ หัวข้อที่สี่จะเป็นบทประยุกต์ก็คือ ก็เป็นโจทย์ปัญหาต่างๆเดี๋ยวเราจะได้เรียนอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเราต้องรู้ความหมายของรูปเรขาคณิตก่อนมีเด็กๆคนไหนตอบได้ไหมว่ารูปเรขาคณิตประกอบด้วยอะไรบ้าง รูปเรขาคณิตจะประกอบด้วยอะไรบ้างทราบไหม
เป็นตรง เป็นตรง
รูปเรขาคณิต ประกอบไปด้วย เส้น มันจะมีเส้น อาจจะเป็นเส้นตรงเส้นโค้งก็ได้เส้นหรือจุดหลายๆจุดรวมกันหรือ ระนาบก็ได้ แล้วก็อื่นๆอย่างน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งโอเคไหม รูปเลขาคณิตที่เด็กๆรู้จักมาสิคะมีรูปอะไรบ้าง
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเก่งมากวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสามเหลี่ยมกันพอดีเลย สามเหลี่ยมมีอะไรอีก
วงกลมครับ
วงกลม
วงกลมหรือทรงกลมทรงกลมมีอะไรทรงกรวยทรงกระบอกแล้วแต่ไอ้ที่เด็กๆพูดมาเป็นรูปเรขาคณิตหมดเลย โอเค เรื่องแรกรูปแรกที่เราจะมาเรียนกันคือสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม เด็กๆรู้จักสามเหลี่ยมกันไหม
จากครับ
รู้จักเนาะ
จากค่ะ
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี่ย คืออะไร บอกความหมายของสามเหลี่ยมได้ไหมเด็กๆ สามเหลี่ยมก็คืออะไรเอ่ย สามเหลี่ยมมีกี่ด้าน
สามด้าน
สามด้าน
ได้
สามด้านมันก็คือรูปปิด
สามด้าน
มันก็คือรูปปิดที่มีด้านทั้งหมดสามด้านที่มีด้าน สามด้านบรรจบกันเนาะ มันจะได้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา อ่ะ ถัดมา ครูแพนต้องให้เด็กๆรู้จักความยาวด้านก่อนอ่ะสมมุติว่าครูแพนมีสามเหลี่ยมหนึ่งลูกปึ๊บ
ไม่ใช่คน
นี่คือด้านที่หนึ่งถูกไหมคะด้านที่หนึ่ง
อะไร
ด้านที่สองด้านที่สามความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมคิดยังไงคะ ความยาว รอบรูป ของสามเหลี่ยมเราจะคิดยังไงคะ มันก็คืออะไร ผลบวกของด้านแต่ละด้านใช่ไหมบวกกันด้านที่หนึ่งบวกด้านที่สองบวกด้านที่สามจะเกิดเป็นความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมถูกไหมคะ ก็คือผลบวก ของ ความยาว ด้าน ทั้งสามด้านเนาะ ทั้งสามด้าน อ่ะพอเรารู้ความหมายของสามเหลี่ยมแล้วรู้ความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมแล้วเรามาดูเอกลักษณ์ของสามเหลี่ยมกันดีกว่า สมมุติ ครูแพนมีสามเหลี่ยมหนึ่งลูก
มีหัวที่แหลม
ครูแพนมีสามเหลี่ยมหนึ่งลูก ดูให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะศิลปครูแพนก็วาดรูปไม่ค่อยจะสวยด้วย สมมุติมีด้าน A ด้าน B ด้าน C เอกลักษณ์ของมันก็คือถ้าเกิดครูแพนเอา A บวก B ด้านทั้งสองด้านบวกกันมันจะมีค่ามากกว่าด้านที่เหลือคือด้าน C โอเคป่ะ อันนี้คือกรณีแรก กรณีที่สอง สมมุติครูแพนเอา A บวก C มันก็จะต้องมากกว่าด้านอะไรคะ มากกว่าด้านอะไร ด้าน B โอเคไหม กรณีที่สามถ้าเกิดสมมติครูแพนเอาด้าน B บวกด้าน C มันก็ต้องมีค่ามากกว่าด้าน A ถึงจะเป็นรูปสามเหลี่ยมได้โอเคไหมคะ A มีความยาวเป็น แป๊บนึงนะ A มีความยาวเป็น8สมมติ B ครูแพนให้ B มีความยาวเป็น6 C มีความยาวเป็น5เดี๋ยวดูสิคะถ้าเกิดครูเอา A บวก B A ก็คือ8ใช่ไหม B คือ6 8บวก6มากกว่า5ไหม มากกว่า5ไหมคะ มากกว่าเนอะแสดงว่าอันนี้เป็นสามเหลี่ยมข้อ2 A บวก C ครูแพนเอา8บวก C เป็น5 8บวก5เป็นเท่าไหร่คะ13เนอะ13มากกว่า6ไหม มากกว่าโอเคไหมคะถ้าเกิดสมมุติครูแพนเอา6B เป็น6 C เป็น5บวกกันมันจะมีค่ามากกว่า A ไหมคะ มากกว่าไหมมากกว่าเสมอเลยอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของสามเหลี่ยม
อืม
โอเค อันนี้คือเป็นจริงเสมอ เป็นจริงเสมอ ถามว่าถ้าเกิดมีด้านสองด้านบวกกันแล้วได้น้อยกว่าอีกด้านหนึ่งมันจะไม่เกิดเป็นสามเหลี่ยมขึ้น โอเคไหม
แล้วครูจะให้จดยังไง
ค่ะ โอเคทันไหมคะ ตามทันไหม มาดูเรื่องจุดภายในกับจุดภายนอกก่อนดีกว่า อันนี้จดได้นะ เรื่องจุดภายใน จุดภายใน และ จุด
ภายนอก
ภายนอก ก่อนที่เราจะไปเรียนจุดภายในกับจุดภายนอก เราต้องมารู้จักความหมายของเส้นโค้งปิดเชิงเดียวก่อน เส้น โค้ง ปิดเชิงเดียว เส้นโค้งปิดเชิงเดียว ก็คือเส้นโค้งหรือเส้นตรงใด ๆ ที่เขาลากจากจุดเริ่มต้น มายังจุดสิ้นสุดโดยที่ไม่เกิด การตัดกับเส้นรอบรูปเลย ปิดเชิงเดียวคือเส้นโค้งหรือเส้นตรงใด ๆ ที่ลากจากจุดเริ่มต้นมายังจุดสุดที่สิ้นสุดที่จุดเดียวกันโดยไม่ตัดกับเส้นรอบรูป เช่นครูแพนมีรูปเดี๋ยวครูแพนวาดรูป สมมุติครูแพนมีจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นปึ๊บ ครูแพนสร้างจุดมาก่อนหนึ่งจุด แล้วครูแพนก็วาดรูปวาดอะไรก็ได้โหศิลปะครูแพนก็เก่งด้วยสิ วาดรูปไป จากนั้นมันมาสิ้นสุดตรงจุดแรกพอดีปั๊บ อันนี้ก็คือเส้นโค้งปิดเชิงเดียว โอเคไหม เข้าใจไหมคะ อันนี้คือเส้นโค้งปิดเชิงเดียว
เข้าใจค่ะ คุณครูคะ
ครูแพนเริ่มที่จุดนี้ แล้วครูแพนก็วาดรูปไปวาดวาดไป วาดไปแล้วครูแพนมา สิ้นสุดตรงนี้ปุ๊บ ถามว่าอันนี้ใช่เส้นโค้งปิดเชิงเดียวไหม เป็นไหม ไม่เป็นนะรูปนี้ไม่เป็นนะ ไม่ใช่นะไม่เป็น รูปนี้ไม่เป็นเส้นโค้งปิดเชิงเดียวนะ โอเคป่ะเด็กๆ
ครับ
ครูแพนวาดรูปอีกวาดรูปใหม่เริ่มจากจุดนี้เหมือนกันครูแพนวาดรูปไปปุ๊บ
ครู
ครูแพนวาดอย่างนี้ แล้วมาสิ้นสุดตรงนี้ เด็กๆคิดว่ารูปนี้ใช่เส้นโค้งปิดเชิงเดียวไหม แพนจะบอกว่ารูปนี้ไม่ใช่เส้นโค้งปิดเชิงเดียว เพราะว่ามันมีจุดตัด เด็กๆเห็นไหมว่ามันจุดตัด มันมีจุดตัดตั้งเยอะเนี่ย ซึ่งมันผิดบทนิยามของเส้นโค้งปิดเชิงเดียว
เห็นครับ
โอเคปะอันนี้คือไม่เป็นเส้นโค้งปิดเชิงเดียว เด็กๆพอเข้าใจไหม
ใช่ครับ
เข้าใจค่ะ
ทีนี้ครูแพนเดี๋ยวครูแพนย้อนมารูปเส้นโค้งปิดเชิงเดียวก่อน ถ้าเกิดครูแพนมีจุดจุดหนึ่ง ที่อยู่ข้างในเขาจะเรียกส่วนนี้ว่าเป็นส่วนภายใน ส่วนภายใน ส่วนที่อยู่ด้านนอกเขาจะเรียกว่าส่วนภายนอก ส่วนเส้นสีแดงๆอันนี้เขาจะเรียกว่าเส้นรอบรูป เส้นรอบรูปนะ โอเคไหมอันนี้คือจุดเริ่มจุดสตาร์ท จุดภายในเมื่อกี้นี้ครูแพนบอกแล้วก็คือจุดที่มันอยู่ในรูปนั่นแหละ จุดภายในก็คือจุดที่อยู่ในบริเวณส่วนภายใน จุด ที่ อยู่ ส่วนภายใน ต่อมาจุดภายนอก ก็คือจุดที่อยู่บริเวณส่วนภายนอกนั่นเอง รูปแบบนี้นะ ถ้าเกิดสมมติว่าครูแพรระบายสี ครูแพรจะแรง ครูแพรก็ค่อยระบายสีข้างในไปเรื่อยๆปึ๊บ ถามว่าเสียเวลาไหม เสียเวลามากเลยแล้วถ้าเกิดในห้องสอบเราก็จะเสียเวลาทำโจทย์นานมากๆเลยใช่ไหมคะ เนี่ยอะ skill การระบายสีของครูแพรก็ดีด้วยดิ <laughs> อ่ะสมมติครูแพรระบายอ่ะระบายระบายระบายให้หมดก่อน อ่ะครูแพรแรงเงาเอ้ย skill ศิลปะทำใจนิดนึงนะ
อันดับหนึ่งศิลปะอันดับหนึ่งของโลก
อ่ะจุดที่ครูแพรระบายเนี่ยถ้าเกิดมันระบายทับจุดไหนแสดงว่าจุดนั้นเป็นส่วนภายในโอเคปะภายในรูป
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะเด็กๆก็จะรู้แล้วว่า ส่วนไหน อยู่เป็นจุดภายนอกบ้างอ่ะอันนี้ มีจุด A ใช่ไหมที่คุณระบายทับไปแล้ว จุด E จุด D ใช่ไหม ไม่ใช่จุด D เป็นจุดภายนอกจุด
ค่ะ
C เป็นจุดภายนอกเอ๊ะเด็กๆคงมีคำถามสงสัยแล้วว่าถ้าเกิดในห้องสอบ ถ้าเกิดหนูมานั่งระบายสีแบบนี้ จะทำข้อสอบทันไหมเพราะฉะนั้นครูแพนมีอีกวิธีหนึ่ง เขาจะเรียกว่าทฤษฎีของชอดอง เรามาเรียนทฤษฎีของชอดองกันก่อนแล้วเดี๋ยวครูแพนจะกลับมาหน้านี้มาทำอีกวิธีหนึ่งให้ดูว่ามันง่ายกว่าการระบายสีขนาดไหน ทฤษฎี ของชอดอง ชอดองเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ อ่ะ เด็กๆอย่าอ่านว่าจอแดนนะ ตอนแรกครูแพนก็อ่านว่าจอแดน
โอ้จอแดน
จอแดน ไม่ใช่จอแดนนะ
จอแดน
มันเป็นภาษา
โจโจ้
จอร์แดน
ฝรั่งเศสมันอ่านว่าชอดอง
อ้าว
อ่ะเป็นทฤษฎีของชอดองนั่นเอง
จอร์แดน
อ่ะทฤษฎีของชอดอง เขาบอกว่า
ใครกระพริบวะ
ถ้าสมมุติอ่ะเรามาดูทฤษฎีของชอดอง ชอดองบอกว่าอะไร ชอดองบอกว่าถ้าเกิดเราลากเส้นตรง ถ้าเราลากเส้นตรง จากจุดใดๆ อ่ะจากจุดใดๆออกมาด้านนอก ออกมาด้านนอกรูปอะนะออกมาด้านนอก แล้วนับจุดตัด แล้วนับจุด ตัดของเส้นโค้งปิดเชิงเดียว ของเส้น เดียว กับเส้นตรง อ่ะ พอเรามีรูปมีจุดเราจะลากจุดออกนอกรูปมันจะเกิดจุดตัดขึ้นถูกไหมให้เรานับจุดตัดโดยที่ ถ้าเกิดจุดตัดเป็นจำนวนที่ จุดตัด เป็นจำนวนที่ แสดงว่าจุดนั้นคือจุดภายใน จุดนั้นคือจุดภายในอันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญทฤษฎีของชอดองสำคัญมากในการทำข้อสอบนะลูก อ่ะ
ค่ะ
จุดตัด ถ้าเกิดจุดตัดเรานับจุดตัดแล้วมันเป็นจำนวนคู่ เป็นจำนวนคู่ แสดงว่าจุดนั้นคือจุดภายนอก รูปนี้รูปเดิมเราจะมาทำตาม
อย่างรวดเร็ว
วิธีของทฤษฎีของชอดองกันดีกว่า อ่ะเขาบอกว่ายังไงนะให้เราลากจากจุดออกข้างนอกรูปใช่ไหมอ่ะสมมุติอันนี้จุด C ครูแพนลากออกจากนอกรูปปุ๊บ อ่ะครูแพนลากออกมาแล้วมันจะเกิดจุดตัดขึ้นใช่ไหมเด็กๆครูแพนก็นับจุดตัดอ่ะ
ใช่ครับ
ครูแพนก็นับจุดตัดอ่ะจุดตัดที่หนึ่งจุดตัดที่สองมันมีสองจุดแสดงว่ามันเป็นจำนวนอะไรเป็นจำนวนคู่ถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วว่าจุด C คือจุดภายนอก เก็ตป่ะเด็กๆเก็ตไหม เก็ตไหมอ่ะ
เก็ตครับ
ลองอีกจุดหนึ่ง
เจ็ดค่ะ
ครับ
เก็ตมากเลยลองอีกจุดหนึ่งสมมุติเป็นจุด E ครูแพนลากเด็กๆจะลากยังไงก็ได้นะให้มันออกนอกรูปลากมาปุ๊บ จุดตัดกันกี่จุด ตัดกันกี่จุด ตัดแค่จุดเดียวคือจุดนี้แสดงว่าจุด
จุด เดียว
E เป็นจำนวนคี่ใช่ป่ะ ก็คือจุดภายอะไร จุดภายใน โอเคป่ะ งั้นเด็กๆเด็กๆลองดูซิ เดี๋ยวครูแพนจะถาม จุด B boy ล่ะ เป็นจุดภายในหรือจุดภายนอก
ภายใน
อ่ะ จุดภายใน ใช่จุดภายในจริงเปล่าอ่ะเดี๋ยวครูแพนจะลากเส้นดู ลากจากจุดออกไปข้างนอกปึ๊บ อ่ะ เกิดจุดตัดกี่จุดเนี่ย 1 จุด
สามจุดสามจุดครับ
สามจุดครับ
2 จุด
สามจุด
3 จุด
สาม
สามจุด
เป็นจำนวนคี่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจุด B เป็นจุดภายในหรือจุดภายนอกคะ จุดภาย
จุดภายในครับ
จุดภายใน เด็กๆทำเป็นแล้วใช่ไหม ทำเป็นแล้วเนอะ ทำเป็น เดี๋ยวครูแพนจะสอนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแทนแกรม
อ้อดอง
แทนแกรมเนี่ยมีชื่อภาษาจีนด้วย เพราะว่ารากฐานมันมาจากภาษาจีน มันจะเรียกอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อภาษาจีนว่าฉีเฉียวตู
เกี่ยวหัว
ฉีเฉียวตูวันนี้เราเรียนภาษาจีนไปด้วยเนอะฉีเฉียวตูหรือแทนแกรมนั่นเอง
อ้าว สีเขียวถูก
ความหมายของแทนแกรมก็คือเป็นแบบแผนกลอันแยบยลเฮ้ยมันคืออะไรอะเราน่าจะเคยเห็นหน้าตามันแล้วแหละ เดี๋ยวครูแพนจะวาดรูปให้ดู อ๋อที่
วาดอีกแล้ว
วาดอีกแล้วครูแพนวาดรูปไม่สวยอ่ะเด็กๆทนดูนิดนึง
วาดสวยครับ วาดสวยครับวาดสวยครับ
สมมติอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ว่าสวยค่ะ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสครูแพนแบ่งครึ่งปุ๊บลากตามเส้นทะแยงมุม มันจะแบ่งได้สองรูปใช่ไหมดูให้มันเท่ากันนะเด็กๆทีนี้
กลายเป็นเซน
ครูแพนอันนี้เป็นเส้นตรงเส้นตรงเส้นตรงครูแพนแบ่งครึ่งตรงนี้แบ่งครึ่งเส้นตรงแบ่งครึ่งเส้นตรงแล้วครูแพนก็ลากตัดมา มันก็จะเกิดเป็นรูปขึ้นมา ทีนี้ แพนก็จะลากเส้นทะแยงมุมตรงนี้ครูแพนจุดปักก่อนปัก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  ครูแพนก็ลากตรงนี้ ดูให้มันตรงนะเด็กๆแล้วครูแพนก็มีจุดตรงนี้
กูทำไม
เน็ตแล้วแหละ
อันนี้หมดแล้วอันนี้หมดแล้วเรามานับดูกันดีกว่าว่ามันมีทั้งหมดกี่รูปเด็กๆนับซิว่าในสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ครูแพนวาดเนี่ยมีทั้งหมดกี่รูป
เจ็ดรูปค่ะ
เจ็ดครับ
7 รูปมีสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะเด็กๆสามเหลี่ยมมุมฉากนับซิมีกี่รูป1 2 3 4 5รูป
ห้า
ส่วนรูปนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะเด็กๆมองให้มันเป็นจัตุรัส รูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครูเขียนจอจานส่วนรูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานครูเขียนขอไข่เนาะแสดงว่าแทนแกรมเนี่ยมันประกอบไปด้วยรูปทั้งหมด7รูป อ่ะ ก็คือรูป 7 ชิ้น
อ๋อ
ที่ ประกอบด้วย อย่างแรกคืออะไรสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉาก กี่ชิ้น5 ชิ้น อ่ะ ต่อมามันประกอบด้วยอะไรอีก สี่เหลี่ยม จัตุรัสใช่ไหมกี่ลูก
จัตุรัส หนึ่งรูปครับ
อ่ะ หนึ่ง
ค่ะ
เก่งมากก็เป็น1 ชิ้นเนาะต่อมาเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนาน กี่ลูก
หนึ่งครับ
หนึ่งรูปค่ะ
รวมกันทั้งหมด7 ชิ้น ฝึกหัดเดี๋ยวครูแพนจะมาข้อแรกก่อน ส่วนของเส้นตรงเอามาดูแบบฝึกหัดข้อแรกเขาถามว่าส่วนของเส้นตรงซึ่งมีความยาวในข้อใดสามารถประกอบกันเป็นรูปสามเหลี่ยมอ่ะเอกลักษณ์สามเหลี่ยมคืออะไรนะด้านสองด้านใช่ไหมด้านสองด้านบวกกันจะมากกว่าด้านที่เหลือหนึ่งด้านใช่ไหมอ่ะหนูดูซิ มาดูข้อหนึ่งช้อยข้อหนึ่ง4 บวก 5เป็นเท่าไหร่ เป็น9 9มากกว่า9ไหม ไม่ใช่เพราะฉะนั้นรูปนี้ไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมแน่ๆอ่ะมาดูข้อ2 4 บวก 5เป็น9ถูกไหมคะ9มากกว่า 8.5 ไหม9มากกว่า 8.5 ไหมมากกว่าเพราะฉะนั้นรูปนี้ก็มีโอกาสเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ก็เลยตอบข้อ2โอเค
มากกว่าครับ
อ่ะข้อ2เด็กๆลองทำดูซิเด็กๆลองทำดูซิเขาบอกว่าส่วนของเส้นตรงซึ่งมีความยาวในข้อใดไม่สามารถประกอบเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ ไม่ประกอบอ่ะไม่สามารถประกอบเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ก็แสดงว่ามันไม่ตรงตามนิยามนิยามคือด้านสองด้านบวกกันมากกว่าด้านที่เหลืออ่ะดูซิข้อหนึ่ง3 บวก 4เป็น7 7มากกว่า5ไหม มากกว่า5แสดงว่านี้เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่ะข้อ2 5.2 บวก 7.5มากกว่า 10.4ไหม มากกว่าเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอ่ะข้อ3
มากกว่า
3.5 บวก 4.5มากกว่า7ไหม
มากกว่า
มากกว่า
มากกว่าเนอะ
มากกว่า
เพราะฉะนั้นข้อไหนที่ไม่ประกอบเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็ต้องตอบข้อ 4ใช่ไหม9
สี่ ครับ
บวก 5เป็น14
สี่
14มากกว่า4 เอ้ย
14ครับ
ใช่ดิอ่ะแล้วสรุปข้อไหนเนี่ยเด็กๆเอามาช่วยกันดูแล้ว
เราว่า5 บวก 4เท่ากับ9นะคะ
5 บวก 4 เท่ากับ 9เพราะฉะนั้นตอบข้อนี้แหละถูกแล้วครูแพนแค่หลอกเล่นเฉยๆอ่ะ5
ผมว่าข้อหนึ่ง อ้าว
บวก 4เป็น9 9มันเท่ากับ9เพราะฉะนั้นรูปนี้มีโอกาสที่จะไม่ประกอบเป็นรูปสามเหลี่ยม โอเค อ่ะข้อ3ถ้า A B C เป็นจุด3จุดใดๆเรียงต่อกันตามลำดับในแนวเส้นตรงเดียวกัน AB บวก BC เกี่ยวข้องกับข้อใดอ่ะมาดู AB บวก BC ก็เหมือนสมมติว่าครูแพนมีสามเหลี่ยม ครูแพนมี A B C อ่ะด้าน AB บวก BC ก็ต้องมากกว่า AC ถูกไหม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเอามาดูช้อยข้อ1
ครับ
AB มันก็คือด้านเดียวกันน่ะแสดงว่ามันไม่ใช่ ข้อ2 BC มันก็เป็นด้านเดียวกันอีกแสดงว่ามันก็ไม่ใช่ อ่ะ ข้อ4มาดูข้อ4 CB CB หรือ CB ก็อันเดียวกัน อ่ะมันก็คือ BC เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรตอบข้อ3เพราะว่า AB บวก BC ต้องมากกว่า AC โอเคไหมคะ
ครับ
อ่ะมาดูข้อ4กันดีกว่าจากรูปเขาถามว่าจุดในข้อใดเป็นจุดข้างในบ้าง จุดข้างในอ่ะไหนตอบซิแต่ตอบครูแพนซิว่าข้อไหนตอบข้อไหนเอ่ย จุดในข้อใดเป็นจุดข้างใน อ่ะครูแพนเขียนอ่ะ A เป็นจุดในหรือจุดนอก
จุดข้างในค่ะ
จุดใน
จุดนายครับ
ในครับ
อ่ะ
จุดใน
ต่อมา D dog D dog เป็นจุดภายในหรือจุดภายนอก
ภายนอกครับ
อ่า
ภายนอกค่ะ
อ่ะจุดภายนอกหมดยังหมดแล้วอ่ะเขาถามว่าอันไหนเป็นข้อใดเป็นจุดข้างในบ้าง
ภายนอก
ต้องตอบข้ออะไรคะ
ข้อสองค่ะ
ข้อสอง
ต้องตอบข้ออะไร A
ข้อสองครับ
B
สองครับ
C ข้อ 2ถูกต้อง
ข้อสอง
อ่ะข้อ5มาข้อ5บ้างจุดในข้อใดเป็นจุดข้างนอกต้องตอบข้ออะไรคะ จุดข้างนอก ข้อไหนเอ่ย
ข้อสาม
ข้อหนึ่ง
อ่ะข้อไหนกันแน่
ข้อสาม
ไหนเด็กๆ
ข้อสามครับ
ข้อ3ใช่ไหมข้อ3มาตอบข้อ3อ่ะทีนี้
ข้อสามครับ
โอ้มาดูรูปยากๆอ้าว ทีนี้ครูแพนให้ดูเอง ข้อ6จุดในข้อใดเป็นจุดข้างนอกบ้าง จุดข้างนอกมีจุดอะไรบ้างเนี่ย
S กับ U ครับ
S กับ U S กับ U ต้องตอบข้ออะไรอ่ะอันนี้พอยต์มันห่างกันไปนิดนึง ต้องตอบข้ออะไรเอ่ย S กับ U เป็นจุดภายนอกแล้วมีจุดไหนอีกที่เป็นจุดภายนอก
สี่ครับ ไม่ใช่ดิ
ด้วยค่ะ
ไม่ใช่
มีด้วยค่ะข้อสองค่ะ
อ่ะ P ใช่ไหม จุดนี้มีจุด P จุด U แล้วก็จุด S ใช่ไหม ต้องตอบข้อ 2 โอเคป่ะ
สองค่ะ
อ่ะต่อมาจุดในข้อใดเป็นจุดข้างใน อ่ะดูจากรูป มีอันไหนที่เป็นข้างในบ้าง มี R Q T ใช่ไหม R Q T ไหนต้องตอบข้ออะไร R Q T ข้อ
ข้อหนึ่งค่ะ
1 ถูกไหมอ่ะข้อ 8 เส้นโค้งปิดเชิงเดียวในข้อใดที่มี A B และ D เป็นจุดข้างใน C กับ E เป็นจุดข้างนอก C กับ E เป็นจุดข้างนอกตอบเลยตอบข้อไหนคะ ข้อไหนเอ่ย
ข้อสี่ค่ะ
ข้อ 4 เพราะจุด E อยู่ข้างนอก จุด C อยู่ข้างนอก โอเค เราดูเป็นใช่ไหม ดูเป็นใช่ไหมคะ อ่ะ
ครับ
วันนี้ครูแพนสอนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวครั้งหน้า EP หน้าครูแพนจะมาสอนเรื่องจำนวนนับ โอเคไหมคะ วันนี้เด็กๆเรียนเข้าใจไหม
โอเคครับ ใช่ครับ
เข้าใจไหมคะ
ครับ
เข้าใจมากๆครับเข้าใจครับ
เข้าใจนะ
ใช่ครับ
เข้าใจ
อ่ะงั้นเจออีกครั้งหนึ่งวันจันทร์หน้า จันทร์หน้าเราจะเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐาน โอเค
ฉันนะฉันนะ
ครับ
ส่วนวันนี้ถ้าเกิดใครจดไม่ทัน
ครับ
ใครเรียนไม่ทัน เดี๋ยวครูจะส่งคลิปไปให้เด็กดูคลิปย้อนหลังได้เลย โอเคไหมคะ
ครับ
ครับ
โอเค
ครูจะส่งไปที่ไหนอ่ะ
งั้นวันนี้ ครูจะส่งผ่านครูประจำชั้นค่ะ เดี๋ยวครูประจำชั้นส่งให้นะ
ครับ
ครับ
ว่า
โอเค วันนี้ bye bye สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ